หวัดดีจ้า
ครับสวัสดีครับผม
โอ้ย ตามตัวยากคักเนาะหัวก็ว่างนี่นี่เนาะ
ครับมันยากหลายพาพี่น้องไปเที่ยวลาว
โอ้ยคัก จ้า เอาเอาเอาไปเที่ยวลาวแสดงว่าลาวนี่แตกสนั่นหวั่นไหวดีจ้า
ครับผมเพิ่งนี่ลงไปหกงวดนะครับผ่านไปหมู่งวด
จะ อืม
งวดที่ผ่านมานะครับ
จ้า
ผมให้เก้า เก้าสามหนึ่งมันออกเก้าสามสองครับผ่าน
โอ้จ้าเอาเอากระสันสิปักเบอร์โทรให้ค่ะแม่นผู้ใดอยากไปเที่ยวลาวก็โทรหาได้โดยตรงเนาะจ้าเนาะ
ครับแต่มีที่ฟังฟังพระบรรณายกโทษกันเข้ามาว่า นั่น จะไปเที่ยวลาวนำมากัน
อืม โอ้ค่ะ ให้เพิ่นโชคเพิ่นนั้นบ่เป็นหยังเฮาสู่ต่องวดนี้ไทยเฮาสู่ต่อเด้ออหนุ่มเมืองยศ
ครับ
สู่ต่อสู่ต่อในงวดวันที่สิบหกต่องวดไปโลดจ้าเดี๋ยวว่าสิดังอีกล่ะหาซื้อบ่ได้
ครับพลาดไป ฟันกับพี่น้องหกสอง
จ้าโอ้ยเสียดายหลายแต้มหนึ่งเนาะ
พลาด ครับ
ปล่อย ตั้งเต้างวด
ผมว่ามีโอกาสที่เราครับอันแน่นอน
เอาจังสั่นจะคือว่าอันแน่นอน
ครับถ้าเบิ้งครับแต่ผมปล่อยรถเดี่ยวไปผมมามันอันแน่นอนล่ะตั้งสีออกบ่ออกแต่หันสีอัน
อืม โอ้ค่ะ เอากะสันเฮาไปต่อโลดกันสันจ้า
ครับ
ให้เพิ่นไปหาจับฉลากกินแบ่งไว้
ครับว่าผมฝ่าลงไงนะครับ
จ้า
เจ็บแต่เมื่อคืนผมก็ส่งเลยนะครับ
โอ้ ค่ะค่ะค่ะ
บ่ได้รับไปนอนทั้งไทยทั้งลาวหมู่สวนกันพอดีมือ
เอาคักๆโลดจ้า
ครับ ตอนนั้นวันไหว
<laughs> ค่ะ
ย้ายใหม่
สายใหม่
โดยเฉพาะ ที่แฟนคลับทั้งประเทศลาวนะครับ
อืม หลายคัก
เที่ยวลาวนะครับ
ค่ะ
สำหรับงวดนี้นะครับงวดที่ผ่านมากอะ เสียบแต้มหนึ่งพี่น้องทำให้พี่น้องผิดหวังนะครับงวดนี้มาสู้กันต่อนะครับเลือดนักสู้นะครับ
สู่ต่อ จ้า เลือดนักสู้สู่ต่อจ้า
สำหรับเลขวิ่งนะครับผมให้วิ่งไปที่ห้ากับศูนย์นะครับ
วิ่งบนล่างหากับศูนย์เนาะ
ครับ
จ้า
มักที่เลขห้าเด้องวดนี้
โอ้ เน้นที่ห้าจ้า
ครับ สำหรับจับคู่นะครับ
ค่ะ
ห้าหนึ่งครับ
หาหนึ่ง
ห้าสามนะครับ
หาสาม
ห้าสี่ครับ
หาสี่
หนึ่งศูนย์ครับ
หนึ่งศูนย์
สามศูนย์ครับ
สามศูนย์
ห้าศูนย์ครับ
ห้าศูนย์
ครับสำหรับสามตัวนะครับมี สองห้าสาม
สองห้าสาม
ครับสี่ห้าสามครับสองชุดครับ
สี่ห้าสามจ้าสองชุด
ครับ
อู้เลขวันนี้คืองามแท้
ครับสำหรับสองตัวนะครับ
จ้า
สำหรับสองสองตัวครับผมจะขีดเส้นใต้ให้ที่หาสามกับหาสี่ครับ
หาสามกับหาสี่อู้เลขงามหาหนึ่งกับหาสามนี่มักแฮงอยู่
ครับ
อืม
แต่สามตัวนะครับ
จ้า
สองห้าสามครับ
ฟันไปที่สองหาสามเนาะสามตัว
ครับงวดนี้ห้าสามน่าเล่นครับ
อืม จับตาไปที่หาสามสามหา
งานครับ
อืมค่ะเป็นจังไดคือว่าน่าเล่นแสดงว่ามาแรงคัก
ครับเพราะว่าตามสูตรตามตำราผมเนาะผมบอกอ่านไปตามสูตรตามตำราผม
จ้า
ซึ่งชนกันเกือบทุกสูตรครับเลขห้าสาม
อื มค่ะฟ้าวไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้เด้อ
ครับนอกเหนือจากสูตรเท่าที่เดินบอเท่านั้นนะเนาะครับเนาะนี่คือตามสูตรผมนะครับ
เพราะ จ้า
ความมั่นใจอยู่ในตามตำราตามสูตรนะครับที่เรียนมาเนาะ
จ้า
คือยังสั่น
ค่ะแต่ว่าก็
มีเขาไม่รู้แต่ธรรมดาเนาะ
แม่นแม่นจ้า
การคำนวณครับ
จ้าเข้าใจเนาะตามนี้ล่ะเลขก็บ่หลายหางดอกจอบเบิ่งเอา
ครับ
จ้าแต่ว่าถ้าเป็นผู้ใดอยากเที่ยวทั้งฝั่งลาวก็สามารถติดต่อได้เนาะตามเบอร์โทรสาบนาก็จะปักให้ทุกคลิปเป็นเบอร์โทรทางอั่นอหนุ่มเมืองยศเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะโอ้ให้โชคให้หมานเด้
ครับ ถามมันน่าจะได้ไล่กลุ่มผมบนน้องผมว่ามันมีอยู่ดิไล่ไล่
คิดว่าอยู่ในไลน์นั่นล่ะจ้าสาบนาอยู่ในหันล่ะ
ครับก็คือที่เห็นอยู่คนงานเล่าผมออกไปในกลุ่ม
ค่ะแม่น แม่นจ้าก็สิจอบอยู่เด้งวดนี้ก็สิลองเบิ่งอยู่คันแม่นจั่งใดก็ได้สิไปฟังโขงนำอยู่
ครับเบิ่งในกลุ่มเลยครับ
จ้าสิเข้าไปฟังโขงนำนะ
แต่ไปฟังของมันสบายเลยครับมันบ่มีคิวคิวอันที่ฟิตที่อันที่ตันเนี่ย
ค่ะ แม่นอยู่จ้ะ
รถว่างเสมอเลยครับว่างเสมออย่างผมหันหน้าตัว
อืม อืมที่นั่ง
เนื้อว่างเสมอนะครับ
แม่นค่ะที่นั่งเพียบพร้อมเนาะ
ครับคนบ่แน่นเด้บ่ได้ว่าบ่ได้ขึ้นน้ำมูบ่ได้ปิดน้ำมูเด้
แม่น แม่นจ้ะแม่นอีหลีค่ะเว้าถูกเนาะแม่นจ้ะแม่นแม่นเอาสู้กันต่อล่ะเฮาสายสายเลือดนักสู้แล้วเนาะงวดวันที่สิบหกก็ได้
ครับ สำหรับ
จ้า
รัฐบาลไทยก็ส่วนมากก็จะบ่ขึ้นขายเด้สินค้าเพิ่นจะปิดรับปิดหยังไปนะฮะ
แม่นอยู่ค่ะ อืมเข้าแต่โครงการคนละครึ่งงวดว่างหันแปดนี่ละว่าโอ้ติดตายโลดบ่ได้จักบาทอืมก็เลยโอ
แม่นครับ ครับก็ขอ้บคุณหลายๆสำหรับแปดกับแปดเขาเอาบ่ปิดไว้นั่นบ่เจ็บครับเจ็บเจ็บ
อืม แม่นจ้ะแม่นอยู่เข้าใจอยู่เนาะจ้าจ้าเอาได้ยินได้ฮอดได้ฟังแล้วก็ตามนี้ล่ะเนาะค่ะงวดวันที่สิบหกกุมภาก็ได้
ครับผม
จ้าคันผู้ใดอยากไปเที่ยวลาวก็ตามเบอร์โทรเด้อสาบนาสิปักให้คือเก่าเนาะอ
ครับ
จ้าจ้าเอาบ่รบกวนเวลาฝากหยังถึงพี่น้องแน่จ้า
ครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่ยังติดตามนะครับงวดนี้ก็บ่ได้ยิ้มกับหัวดอกพี่น้องผมอีกผู้หนึ่งอยู่ในหันนะครับบ่ได้ยิ้มได้หัวดอกงวดนี้
จ้า ค่ะ
ครับก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังแรงใจนะครับพร้อมกับน้ำใจนะครับที่พี่น้องเที่ยวลาวนะครับเป็นได้โชคได้หมานทั้งพุ่นมันก็ฝากตอนนี้แต้นฝากผมเลยนะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับ
จ้า ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ลงไว้ก่อนนะครับเนาะเอาไว้คลิปหน้าโอกาสหน้านะครับรอสายด่วนนะครับ
จ้า
สำหรับคลิปนี้ผมก็ลงไว้สำหรับก่อนเอาไว้คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขทางอหนุ่มเมืองยศให้ฟังอีกเทียหนึ่งเด้อพี่น้องจ้าฟังให้จบฟังให้เข้าใจจ้า สำหรับตัวเลขอหนุ่มเมืองยศในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเจ็ด เพิ่นให้วิ่งบนล่างฟันไปที่ห้ากับศูนย์แต่ว่าเน้นๆไปที่ห้าเด้อพี่น้องจ๋า สำหรับเลขจับคู่ มีหาหนึ่ง หาสาม หาสี่ หนึ่งศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์จ้า อ่าตอนสัมภาษณ์เพิ่นเบ้าผิดเนาะค่ะว่าหาศูนย์แต่บ่แม่นเด้อค่ะเลขสี่ศูนย์จ้า สำหรับสองสามตัวมีสองหาง สองห้าสามกับสี่ห้าสามจ้า สำหรับตัวเลขที่เพิ่นเน้นๆให้เนาะเพิ่นเน้นให้หาสามกับหาสี่จ้า สำหรับเลขสามตัวเน้นให้สองห้าสาม สองห้าสามจ้าสำหรับตัวเน้นๆสามตัว สำหรับผู้ใดเนาะสนใจเนาะค่ะ อยากไปเที่ยวฟังลาวกับคุณล่ะค่ะโทรไปได้ที่ศูนย์ เก้า หก หก สาม เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หก สาม เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สามารถโทรหาทางอหนุ่มเมืองยศได้โดยตรงเลยจ้า เพราะว่าหนุ่มเมืองยศเพิ่นแบ่งปันเนาะค่ะเพราะเป็นสะพานบุญค่ะร่วมด้วยช่วยกันสร้างโบสถ์เด้อค่ะผู้ใดสุขผู้ใดมันก็อย่าลืมติดต่อเพิ่นไปจ้า ในคลิปนี้เนาะค่ะก็จะเป็นตัวเลขสูตรหวยคำนวณก่อน สำหรับคลิปโค้งสุดท้ายก็จะเป็นสายด่วนเนาะค่ะคือมือเลขออกกะรอเด้อจ้าเนาะงวดวางหันกะพลาดไปเอาว่าเป็นยังกาสูตรต่อสูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุดจ้า ในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาบนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่ขู่สู่คนเฮงปังดังรวยสู่ขู่สู่คนเงินไหลกองท้องไหลเข่าสาธุสาธุคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ